ต้นของสงครามเย็น คือคือเอ่อพวกอเมริกัน เอิมเทิร์น เอิมเธอ ต้องรีดไถความลับจากพวกอเมริกา ฉันไม่งั้นก็ต้องตาย แข่งก็ได้ แต่ห้ามแต่ห้าม แต่ห้ามบอกเรื่องนี้ไปให้พวกอเมริกานะ เฮ้ได้ บอกมา พวกมึงทำไมไม่พูดเล็บ เป็นอาวุธที่ เป็นอาวุธที่ สามารถ เขาเคยทดลองกับดาวไอโอนั่นหรือทำไมทำทำไมดาวไอโอถึงแตก จริงเหรอ มันเป็นไม่ได้ มันก็ไม่เคยมีแฟนมากขนาดนั้น เพราะประเทศคนที่ฉัน มันโซกับภาพโซเวียตเป็นประเทศที่ยิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ครองทวีปโรเดลูเชีย เป็นไปไม่ได้ที่อเมริกาเนี่ย จะ จะเหนือกว่าฉันได้เป็นไปได้ในนี้เราต้องสร้างอาวุธ วันนี้เราสร้างอาวุธเสร็จแล้ว อาวุธนั่นเนี่ยคือตัวของฉันไงฉันคืออาวุธสงครามไปในตัวด้วยคือฉันสามารถปล่อยเลเซอร์ได้ตามนั้น อืม <laughs> เจ้าจงบอกมาอีกนะไม่งั้นก็ตาย แล้วนั่นเลยที่เหลือฉันก็ไม่รู้แล้ว นี่ก็ทำการตรวจว่าใครคือพวกอเมริกัน นอกจากดูที่มือ ก็ขอดูมือหน่อยเฮ้ยมือแดง เราจะรอดไหมนี่อืมมันคือคนที่หลังสุดท้ายอ่ะ อยู่ที่มันมือเขียว มือเขียว นายคือ นายคือฝ่ายละอเมริกัน ตายซะ แค่นี้ก็เอาเอ่อศพไปฌาปนกิจเลย ฝัง ทำการฌาปนกิจเรียบร้อยแล้ว ปู ระเบิดของพวกอเมริกันด้วย เออชอบมันด้วยเลยเออ คิดได้เลย ไม่ทำอะไรให้แล้ว เย้ โอเคแค่นี้ไงก็รอดแล้ว เก็บเมื่อฝืนว่า เดินทางกันต่อเลย แล้วบินถึง ฐานทัพของอเมริกันที่อยู่แอนตาร์กติกาได้ แอนตาร์กติกาแอนตาร์กติกา เราบอกแล้วว่าขั้วโลกใต้ไม่ใช่ขั้วโลกเหนือ เอาละ โอเค ปึ๊บ ผ่านไป หนึ่งวัน ตอนนี้เราถึงแอนตาร์กติกาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวที่นี่อยู่หนาวไปนี่ผมตัวแข็งแล้วเอาเลย ลืมที่เละ ร้อนแข็งมันละลายแล้วกัน มันมีวิธีที่มันเร็วกว่านะ วิธีอะไรเหรอ แป๊บหนึ่ง มีวิธีบทสวดแก้การแช่แข็ง โอเคมันหายแล้ว โอเคดี โอ้ที่มันฐานทัพของพวกอเมริกันนั่นเลยเป็นไปไม่ได้ อืมนายลองเอาล่องขาวผสมกับสารสารซัลเฟอร์แล้วจุดไฟโอเคได้เลยเพื่อน สารซัลเฟอร์เลย มันใช่อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้มันสารเรเดียมผสมกับโปไตรมิเนียมแล้วก็มอสโกเวียมนี่เฮ้ยอย่าผสมกับมันนะอืมไม่งั้นที่นี่อาจจะระเบิดก็ได้เลย เออเลย ต้องสารซัลเฟอร์อยู่ไหนแล้วฉันเอาสาร ซัลเฟอร์เอากันโอเค ฉันได้สารซัลเฟอร์มาแล้ว เหล้าขาว พิง โอเคจุดไฟ มันติดไฟ มันน่าจะใกล้ระเบิดแล้ว มันจะ นี่มันสารเรเดียมไตรโตมิเนียมมอสโกเวียอเมริกาเนี่ยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ นี่ได้เอาไว้ทำนิวเคลียร์ได้ เห็นท่านนายกรัฐมนตรีของอเมริกาครับตอนนี้เราได้สะตอนนี้เราได้เชื้อเพลิงนิวเคลียร์ใหม่แล้วครับ โอเค มันมีพลังพังกำแพงอยู่ เออ เออ รีบเข้าไปเลย ท่านนาย ท่านสาวลืมไปหรือเปล่าว่าผมบินไม่ได้เหมือนท่าน ครับลืมไป ที่ ลุงสอนอะไรกันเนี่ย ท่านสอนที่พวกอเมริกาใช้ทำนิวเคลียร์ครับท่าน อันนี้เราก็ต้องทำลายมันเดียวก่อนนึงการใช้กระสุนหรือใช้อะไรทำลายมันมันอาจจะระเบิดเลยก็ได้ครับ อืมถ้าเราก็เอาไปฝังดิน รอสิบนาทีแค่นี้มันก็ซึมผ่านดินแล้วก็ออกมากลายเป็นแก๊สแก๊สนั้นเราก็เก็บใส่ถุงถุงนั้นก็เอาไปจุดไฟ ที่ดาวอื่นทำให้ดาวนั้นกลายเป็นดาวโลกแล้วดาวโลกก็ ก็ก็ ก็ ก็มาชน ชนกับ ดาวโลกทำให้ดาวโลกที่เราอยู่เนี่ยใหญ่ขึ้น แล้วเศษมันชนกับดวงจันทร์ทำให้ดวงจันทร์มันมีรอยบุ๋มเยอะขึ้น ก็มี หน้าผา แล้วมีหน้าผาหล่นที่ที่ดวงจันทร์ โอเคปึ๊บ ผ่านไปสิบนาทีไม่ใช่สิบวัน โอเคปึ๊บ ส่งผ่านอันนี้ไปเลยแล้วกัน โอเคทีนี้ก็ทำลายฐานนี้ ตูม ตอนนี้เราทำทำลายฐานพวกมันเสร็จแล้ว โอเค ตัดไปฝั่งของอเมริกันมั่งใช่ครับ ผู้โซเวียตมัน ทำลายฐานของเราที่แอนตาร์กติกาได้แล้วครับ ท่านหัวหน้าครับ ไม่ไม่อ่ะอ่ะอ่ะ โทรศัพท์ล่องของผมฉันซึ่งผมท่านหัวหน้าครับ ตัว ตัวหาผมเป็นตัวครับ อ๋อ เออเลยระเบิดฐานทัพอเมริกันที่ เออแอนตาร์กติกาได้ใช่ไหมครับเออ ได้เรียง ผมทำลายได้แล้วครับ โอเคดีมาก นะท่านหัวหน้าข้างหลังครับ ผมเห็นอะไรหลังๆก็ไม่รู้ครับ น่าจะเป็นเอ่อพวกสไนเปอร์จาก ฝั่งอเมริกาครับ มันครับเราระวังนะครับ อืมงั้นหลบได้ มันปาไม่โดนด้วย คุณ คือเหลืองครับเดี๋ยวมาอีกแล้ว เป็นไม่ได้หรอก เอออุ ไม่เห็นเป็นไรเลย แค่น่าจะเฉียดหัวไปหน่อย โอเค พ่ออเมริกานี่ไม่แม่นจริงๆ ไม่โดนอีก มันมาทางผมได้ไงเนี่ย เมื่อกี้ผมโยงมันทิ้งไปแล้ว โอเค แล้วก็ เราต้องนัดเจอกัน เอ่อ ดูนะ เวลาสิบสี่นาฬิกา ผ่านไปห้าชั่วโมง ที่ มาตรงเร็ว เวลาเลย ที่ เฮ้ยฉันที่เคยว่าเฮ้ยอเมริกาเนี่ยกำลังจะล่มสลายเพราะว่า รัฐในอเมริกาเนี่ยกำลังแตกแยกออกออกจากอเมริกา จะเปิดมารวมกันอีกแล้วอ่ะ เกิดการปฏิวัติระหว่าง United States กับฟอนฟอนเคอร์เคอร์เดต State รวมกันเป็นหนึ่งอ่ะแตกกลายเป็นหลายรัฐอีกแล้ว อเมริกายังเหลือ阿拉สก้าเราต้องยึด阿拉สก้าแล้ว แต่阿拉สก้าก็เป็นของเราอยู่แล้วนี่ครับ ลืมไป โอเคยึดจากอเมริกา ตอนนี้ผมยึดไปแล้วครับด้วยความเร็วเหนือแสง นี่เหลือเป็นไปไม่ได้เลยเออแต่ลืมไป งานวิ่งความเร็วเหนือแสงแล้วบุกความเร็วเหนือแสงได้เนี่ย จริงด้วย ยูเรสหภาพยูเร โซเวียตยูเรเชียของเรายึด阿拉สก้าได้แล้วคราวนี้เราก็ ยึดอเมริกาปุ๊บตอนนี้ผมยึดมาแล้วจริงด้วย ยึดฮาวายโอเคคราวนี้ผมยึดมาแล้ว แอฟริกาทั้งหมดตอนนี้ผมก็ยึดมาแล้วเหมือนกัน ดีมากเหลือแค่เซาท์อเมริกา เซาท์อเมริกาแล้วก็ แอนตาร์กติกาแอนตาร์กติกาเออผมก็ยึดให้แล้ว เซาท์อเมริกาเนี่ยก็ มันบุกยากมากเพราะมันเป็นเกาะทั้งทวีปเป็นเกาะเลย แล้วก็มัน มันมีแต่พวกฉลพวกฉลามหัวค้อนฉลามแล้วก็พวก แล้วก็พวก พวกฉลามวาฬวาฬเพชฌฆาตที่สามารถทำร้ายเรือเราทำลายเรือเราได้ครับ เราเซาท์อเมริกาเนี่ย เรามี missile อยู่นี่นะอืมใช่ ตรงนี้ค่ะอืมใช่ครับ เราก็กด missile ไปที่เซาท์อเมริกาเลยนะครับกี่ได้ เซาท์อเมริกา นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นพื้นที่ของพวกเราแล้ว จริงด้วย แต่มันยังเหลือทวีปลับที่อยู่ในที่ที่อยู่ใต้ แอนตาร์กติกา เรายังบุกเยอรมันไม่ได้เลยเพราะเยอรมันยังเป็นพวกนาซีเยอรมันอยู่ ซึ่งมันอยู่ในแอนตาร์กติกาด้วย มันอยู่ใต้เลย เราจะทำไงดีผมมีวัฒวิวัฒนาการใหม่ วิวัฒนาการใหม่ สามารถยิงเลเซอร์ในหน้าผากได้ อืมจริงเหรออันนี้ฉันดูหน่อย อุ้ย นี่ครับเดี๋ยวน้ำมันไฟ อ่านั่นแหละคล้ายๆกันครับ วัน ถ้าใน เป็นว่า ในอยู่อีกหลายๆวันในโลกนี้นายแน่กลายเป็นสาวหรือสองหินแหละแบบอมตะ ไม่มีวันตาย นายน่าจะกลายเป็นพวกแบบนั้นแล้วแหละ ใช่ อยู่ตรงนี้ผมกำลังวิวัฒนาการใหม่แล้ว โอเค อืม เอาได้เอา เฮ้ยอะไรเป็นหินไปแล้ว รู้เหมือนกันเพราะอะไร เนี่ย จะเป็นชีวิตแล้วแรงเตะต่อยของผมแรงขึ้น ไหนลอง ต่อยหน่อย เอื้อ ทั้งกระเด็นเลยเป็นไปไม่ได้ แต่ก็เป็นไปแล้ว ถ้าผมถ้าผมเตะเดิมคอน่าจะหลุดไปแล้ว หรือมันก็อะไรหลุดสักอย่างนี่แหละ ตัวฉันเลยออกมันลั่นครับ ตอนนี้ทั้งโลกกลายเป็น พื้นที่ของเราแล้วเราแค่ต้องไปบุกดาวอื่น เราต้องไปบุกดาว ไอ โอ เพื่อยึดดาวนั้นไปเลยดาวนั้นมีแค่คนป่าเราสู้ได้อย่างแน่นอน แต่คนป่ามันล้ำล้ำเหมือนผมนะครับ แล้วยิงเลเซอร์ออกจากปากได้ด้วยอ๋อลืมไป งั้นฉันขอเสริม ดี เอ็น เอ นายได้ไหม เออได้ได้ ผมส่ง ดี เอ็น เอ ไปแล้ว เมื่อกี้เสียงผมเป็นอะไรเนี่ย ตอนนี้ฉันก็ปี้ร่างของนายเนี่ยมาเป็นสิบสิบ มามา แล้วฉันก็ปี้ร่างของนาย สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านสารวัตร สวัสดีเพื่อน หัวหน้าของฉันหรือนายกเทศมนตรี ของ สหภาพยูเรเชียเนี่ย มันบอกว่า นายต้องไปบินขึ้นดาวไอโอนะ แล้วก็ฉันด้วย ผ่านไปสิบนาทีถึงดาวไอโอแล้วตอนนี้เราถึงดาวไอโอ แล้วอืออือ มันพูดภาษาอะไรเนี่ย เจอนี่ก็ เออ จะมาแก้ฉัน เจอพวกกุดป่า คือ ตอนนี้เรายึดดาวมาได้แล้วแค่นี้ก็เอาศพไปฝัง คือฉันได้ฝังเรียบร้อยแล้วฝังทั้งขวานเลย มันเลยเออมัน มันน่ากลายเป็นพวกเออ พวกแร่ธาตุทำให้พื้นดินมันเออ มันไม่แข็งเป็นหินแบบนี้อือคือ กับหญ้าเหมือนป่าสวาน่าเลยแม่อย่างสวยเลย เออตั้งชื่อดาวนี้ ว่าดาวสวาน่า แล้วค้นหาได้ เราค้นพบแค่หนึ่งทวีปเองเราค้นพบเลยว่านี่มัน นี่มันภูมิประเทศแห่ง ความเรือง ภูมินี่มันภูมิประเทศเวทมนต์นี่นะ น่าขอตั้งชื่อทวีปนี้ว่าทวีปเวทมนต์ ทวีปที่สาม ว่านี่มันทวีปแห่ง ความเรืองแสงแม้แต่ตอนก็คือก็เรืองแสงได้ว้าว ทวีปที่สี่แล้ว นี่มันทวีปแห่งความบิดเบี้ยวนี่นะคือน่ากลัวจริงๆฉันกลับไปละ โอ้ ตอนนี้เราถึงดาวโลกแล้ว เจอแล้วมั้งครับหัวหน้า ฉันเจอเป็นพวก เออทวีปสีทวีปซึ่งมันสวยมาก จริงแล้วครับ โอเค กลับได้แล้วนะ โอเค ตอนนี้ผมกลับแล้วครับแล้วก็อยู่ไหนครับ เนี่ย ฉันไปเฮิม ฉันอยู่ที่แอนตาร์กติกา เออคนโดยคนนำนำกองทัพทั้ง สองพันล้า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 นคนเอิ่มไปบุกแอนตาร์กติกาครับ แล้วบุกได้ไหมครับ บุกได้ อืมโอเคดี แล้วก็จบ